นานแล้วบอกป้าป้อง
นี่
โอ้ ดูพี่น้อง
เดินมาดูข้าวจ้ะ
โอ้ เดินมาดู
เดี๋ยวหนูทำให้ อ่ะ เก็บ
จ้า กัดขา กัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่ง เออ เออ กัดอีกแล้วพี่น้อง เออ
วันนี้มาพบกับน้องอินเตอร์อีกแล้วนะคะ
ปะ เราไปเลาะหาเห็ดตาบกัน เขาบอกว่าเห็ดตาบปวกออกใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
เป็นกระแสเยอะมาก
จริงเหรอ เราต้องไปหา เราต้องไปค้นหาเห็ดตาบแล้วปะ
ไปกันเลย
มันจะเจอไหมเนาะ เขาว่าเห็ดตาบออกเนาะ วันนี้มาเลาะนาข้าวญี่ปุ่น เห็ดตาบจะออกไหมเนาะ เจอไหมน้องเตอ เจอไหมน้องอินเตอร์
ใครไม่เจอมาทางนี้ค่ะ
ไหนคะ
ใครไม่เจอ ใครอยากเจอ
อ้าว ได้อยู่บ่ป้าป้อง
ได้ มาเร็วๆๆ
พี่น้อง ป้าป้องหาเห็ดตาบรอแล้ว มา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  โอ้ย ทำไมฟลุกจังเลยวันนี้เห็ดตาบเนาะ
นี่
น้องอินเตอร์ น้อง หนูเดิน หนูยืนอยู่ตรงนี้นะลูกนะ เดี๋ยวมดมันจะกัดนะลูกนะ โอเคไหมคะ นะ
เข้ามาเลยจ้า
เดี๋ยวแม่อ้วน
เข้ามาเลยจ้ะยาย
จะพามาดูเห็ดตาบ โอ้ย คือฟลุกแถบาดนี้ คือได้เห็ดตาบ
ทางนี้ยัง
ดูพี่น้องดู เห็ดตาบ
ดอกตุ้มๆ
ตะมุตะมิ โอ้ย ป้าป้องมันกำลังจะออกเด้นี่เนาะ โอ้ย
ใช่จ้ะ
ทำไมโชคดีจังเลย มานา มีเห็ดตาบด้วย
โอ้ย มดกัด
ไหนไหน โอ้ย
ตรงนี้ แต่ว่าระวังมดกัด
พี่น้องดูเห็ดตาบปวก
เห็ดตาบน้ำแกงไหม
โอ้ เห็ดตาบน้ำแกง พี่น้องดูเด้อ
ข้างในก็มีเด้อจ้ะ ไปไม่ทัน
โอ้ย คือออกหลายแท้บาดนี่ โอ้ คือฟลุกแท้ได้เห็ดตาบมื้อนี้
นู่นนู่นนู่น ข้างในก็มีเด้อจ้ะ นู่น
มาหานานแล้วบอกป้าป้อง
นี่
โอ้ ดูพี่น้อง
เดินมาดูข้าวจ้ะ
โอ้ เดินมาดูข้าว โอ้ มาก่อนเจ๊นุชหน่อยหนึ่งเนาะ
<laughs>
เออ เจอเห็ดตาบพอดีเลย ได้เก็บเห็ดตาบแล้วบาดนี้พี่น้อง มาดูค่ะ
มาเดี๋ยวหนูทำให้ อ่ะ เก็บ
จ้า เก็บเห็ดตาบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย มดกับพ่อมดค่ะ มด
สถานการณ์จริงนะคะ ตอนนี้นะ สถานการณ์จริง เห็ดตาบจริงเด้อ ไม่จกตาเด้อค่ะเด้อ
มดก็จริง กัดจริง
มดจริงไหมลูก โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
มด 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 มด
โอ้ โอ้ มดกัด มดกัด พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นี่จ้า งามอยู่บ่
มดกัด งาม มดกัด
เซ็งอยู่เด้อจ้านี่ มาเก็บเห็ดนี่ จ้า เซ็งมดกัด
ระวังนะลูก เสียงมดกัด มดกัดเด้อ ติดเชื้อ ไข้ดินเด้อ มดกัดนี่
โอ้ย มดจริงๆ ได้ยาย คุบไหม
ระวังด้วยลูก
มด มด
มด
มันรังมดอยู่ตรงนี้
ไม่น่าเห็ดถึงออกเนาะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนลูก โอ้ย มดกัดพี่น้องเอ้ย อยากกินเห็ดตาบก็มดกัด มดเยอะมาก เนี่ย พี่น้องดูเด้อ เห็ดตาบพี่น้อง โอ้ย มานา มาจอบนาซื่อๆ ผัด เห็นเห็ดตาบบ่มีเสียม เอามือคดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อบาดนี้ โอ้ย มดกัดบาดนี้ โอ้ย ดูพี่น้องมดเยอะมาก โอ้ย จ้า
น้องอินเตอร์อยู่ไหน น้องเตอร์อยู่ไหน
มานาผัดไม่ได้เอาไอ้
เตอร์
เสียมมาพี่น้องเอ้ย เก็บยังไงบัดทีนี้มด
มดนะ หนีมาตรงนี้ก่อน จะเอาเท้ามาเหยียบตรงนี้
อ่ะ เก็บไปลูก ช่วยกันเก็บ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันพังหมดได้เนี่ย
วิ่งเกือบเสียแล้วล่ะ
อยู่ตรงนั้นก็มีนะ
ตาบพี่น้อง มานาไม่ได้เอาอะไรมา เอาแต่มือนี่แหละพี่น้อง มาจะมาสำรวจข้าวญี่ปุ่นเฉยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เจอเห็ดตาบบาดนี่ เอา มาดูว่าจะเก็บยังไงพี่น้อง ความมักง่าย มานาไม่เอาเสียมมาด้วยพี่น้องเอ้ย ดูเด้อเนี่ย
ดอกตะมุตะมิ
มันออกจากป่านี่
นี่ที่ปลวกมันไม่ลึกเนาะ
ปลวกไม่ลึกลูก ไม่ต้องคดเอาลึกมาก ไม่ต้องคดเอาลึกมาก มันไอ้นั่น
ดูดอกนี้จ้า
อุ้ย สวยจังเลย
สวยมาก
เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ส่ำนิ้วก้อยเลยค่ะเนี่ย
เนาะ เนี่ย
ส่ำนิ้วก้อยเลย
สวย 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 ปุ๋ม ตรงนี้นะ
ตรงนี้ต้องเอามีดไหม
ตรงนี้นะลูก โอ้ย สวยๆ เดี๋ยวเด้อ ต้องไล่มดแดงออกก่อนเด้อลูกเด้อ ไปเอายังไงคะ
เดี๋ยว ดูมือหนู
อ๋อ เราต้องไปเอาฝั่งนู้นไหม เออ เราต้องทลายรังโจรก่อน ทลายรังมดแดงก่อนพี่น้อง
ไอ้มีดคมๆ ยังไม่ได้เอามา
น้องอินเตอร์ อย่าเดินลงมาเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมดกัดเด้อ เดี๋ยวแม่เก็บเห็ดก่อนเด้อ อะไรคะ โอ้ย กระหยังล่มแล้วพี่น้อง กระหยังล่ม กระหยังมันล่ม ของล่มพี่น้อง ของมันล่มพี่น้องเอ้ย จังไดเนาะบาดนี้
ได้หลายแฮงบ่เก็บแล้ว
เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บอีก โอ้ย ได้หลายมื้อนี่ เก็บสองรอบสามรอบก็บ่แล้วบาดนี้
ออกหน่อย
เป็นน้ำบ่ ไหน
ใช่
คักขนาด
อ่ะ
โอ้เดี๋ยวตรงนี้เนาะ
เอาเลยค่ะ
โอ้ฟินมากเลยเก็บเห็ดตาบเนี่ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเห็ดตาบปวก เห็ดปวกตาบ นะพี่น้องบึง
แต่ว่านะ
ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนเดี๋ยวไม่อ้วนเก็บตรงนี้ก่อน
ถือไว้ก่อนค่ะมันไปไม่ได้
งั้นหนูมาหาต่อแล้วกัน
จ้า
นาวาข้างในมันกลัวโอ้ยนี่มันจะเทาแล้วเนาะฝนทุมันเนาะตรงนี้นะ
จ้า มันโดนฝนเยอะมันก็บานมันร่วงโรยแล้วหนูเอ้ย เก็บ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 
ตรงนี้
โอ้โหสวยมากพี่น้องดูนี่แหละขนาดนี้แหละกำลัง
นี่ค่ะ กำลัง
อร่อยอร่อยเลย
แกงหวานๆเลยจ้ะแบบนี้
เนาะ
เอามีอีกแล้วเหรอคะ
อ้าว
ดอกเดิมหรือเปล่า
เอาฝังเล่น
น่ะว่าแล้ว
ดูพี่น้องเห็ดปวก เก็บฟินไหมน้องปุ๋ม
ฟินมากค่ะเสียอย่างเดียวมันมีมดแดง
อ๋อ มดแดง
มดแดงมันอยู่ตรงนี้
รีบเก็บรีบเก็บลูกเดี๋ยวติดเชื้อ
นี่ มันมีจะบานแล้วจ้ะ
ติดเชื้อไข้ดินได้เลย ถ้ามดแดงกัดเยอะๆนะ พี่น้องระวังด้วยเด้อมดแดงนะ เนี่ย มาไม่ได้ใส่ถุงเท้าเด้อมาก็ได้
ไม่ได้ระวังอะไรนะจ๊ะเนาะเพราะว่าหน้าเฮาไม่ได้ฉีดยาเนาะ
ไม่ได้ตั้งใจไงไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหาเห็ดไงพี่น้อง
คิดว่าจะมาดูข้าว
มาสำรวจข้าวญี่ปุ่นก็เลยเจอเห็ด เจอเห็ดปวก โอ้ย งามคักพี่น้องดู ตะมุตะมิ
โอ้ยนี่
แกงแซบแล้วตอนเย็นนะได้เมนูแล้วแกงเห็ดปวกพี่น้อง
ชึบ ตรงไหนอีกตรงนี้
ดูน้องปุ๋มเก็บแล้วกันอ่ะ ดูน้องปุ๋มเก็บแล้วกัน อ่ะยืนเป็นกำลังใจให้
ตรงนี้กำลังจะโอ้ยมีมด
ระวังมดแดงกัดเด้
เก็บไม่ค่อยสวยเลยจ้ะ
อ
มันมีมดแดง
เนาะ
ก็เลยเก็บไม่สวย
มดแดงกัดแข้งกัดขา
<laughs>
กัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่ง กัดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
มันมาจากไหนเธอเยอะมาก มดเยอะกว่าเห็ดค่ะตอนนี้
มดแดงเยอะมากพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะ
กัดและคันคันรำคาญมากเลยคันเจ็บเจ็บแสบๆเด้อบาดนี่
นั่น
น้องอินเตอร์ระวังด้วยนะลูกเด้อ
กดดินเล่น
โอ้ยกัดอีกแล้ว
มันกัด กัดจริง
กัดนมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่ไหวตรงนี้มันมีมดอ่ะ
กัดจินไม่กัดเล่น
มันขึ้นมาได้ยังไง
กัดน้องเตอ
น้องเตอหัวเราะใหญ่เลย
โอ้น้องเตอหัวเราะใหญ่เลยเนี่ยโอ้
โอ้โหดูดอกนี้นะคะ
ย
ดูดอกนี้นะคะ
ไหนไหนโอ้
นี่จ้ะ
ยสวยงามค่ะ
จ้ะ
เก็บมดแดง ฝั่งนี้ก็มีเด้อนี่น้องปุ๋มนี่ฝั่งนี้นี่
หนูว่าฝั่งนั้นก็เป็นตะออกอยู่ดิ
ไหน
ฝั่งทางนู้นน่ะแม่
เออเดี๋ยวเดินเลาะไปดู
โอ้ย
โอ้ยดูพี่น้องเอ้ย ไหนเก็บได้เอามาให้พี่น้องดูด้วยเด้อ
จ้ะแป๊บนึงจ้ะอีกดอก อ่ะโอ้ยเก็บก็ไม่ค่อยสวยเลยค่ะ ไม่ค่อยสวยเลย มันม
จ้าดูพี่น้อง
ดเยอะ
ดอกตะมุตะมิ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกจ้า
แต่ก่อนตรงนี้น่ะ
เป็นยังไง
เห็ดเพาะอ่ะค่ะ
เนาะ
ก็ผม
เห็ดเพาะ
โอ้เห็ดเพาะ
ฟังกวางข้างโรงพยาบาล
อ่ะ ไอ้ขอที่ใส่นะคะ
จ้ะ
แต่ก่อนนะเห็ดเพาะรอบแรกอ่ะเป็นเห็ดเพาะ ต้นปีนะจ๊ะ
ตรงนี้นะเนาะ
จ้ะหนูมาเอาเห็ดเพาะตรงนี้แหละ
ยายอ้วนก็ไม่ค่อยชำนาญในเก็บเห็ด
อุ้ยตรงนั้นก็มี ดอกเล็กด้วย
น้องปุ๋มเป็นคนชำนาญมาก เต็มตะกร้าเลยพี่น้องดูโอ้โห ดู ดูสวยงามมาก
โอ้ยมีมด
ระวังมดแดงกัดเด้
เก็บไม่ค่อยสวยเลยจ้ะ
อ
มันมีมดแดง
เนาะ
ก็เลยเก็บไม่สวย
มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่งเออกัดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
มันมาจากไหนเตอ เยอะมาก มดเยอะกว่าเห็ดค่ะตอนนี้
มดแดงเยอะมากพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะ
กัดแล้วคันคันรำคาญมากเลยคันเจ็บเจ็บแสบๆเด้อบาดนี่
นั่น
น้องอินเตอร์ระวังด้วยนะลูกเด้อ
กดดินเล่น
โอ้ยกัดอีกแล้ว
มัน
ดูพี่น้องสวยงามมาก ตอนเย็นได้เมนู แกงเห็ดปวกพี่น้อง
ต้องเดินไปดูฝั่งทางนู้นบ้าง
ยังเก็บปวกแซ่บ
แกงแซ่บๆไหมลูก น้องเตอก็ชอบ
รออยู่นี่เด้อ
แกงเห็ดปวก
เอาไปอบกินแซ่บ
กินแซ่บๆเลยเนาะ น้องอินเตอร์สะพายตะกร้าเลยเก่งมาก น้องอินเตอร์ชอบไหมแกงเห็ดปวก
ชอบ
ไหน
เนี่ยค่ะพี่น้อง